นะครับถ่ายทอดสดได้ทางเพจนะครับ
นะคะวัน
โอเค ขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านอนุพงษ์สุขสมนิตได้คล้องพวงมาลัยเพื่อเป็นการสักการะอนุสาวรีย์พระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนตากระจาขอกราบเรียนเชิญครับ
ความกตัญญูชี้นำเป็นวัฒนธรรม รุ่งเรืองสืบมา เป็นภูมิปัญญา
ประชาชนชาวอำเภอขุขันธ์ทุกคน ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด หรือหมู่บ้านปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวน หรือเมืองโคกขัน มียุคสมัยสำคัญที่กราบเรียนสั้นๆ สมัยที่หนึ่งมาในนามชื่อเมืองว่าโคกขัน ยุคสมัยที่สอง สมัยกรุงศรีอโยธยา เรือง
เป็นประเพณีเก่าแก่สืบทอด เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันดีงามของชาวอำเภอขุขันธ์ ของทุกภาคีเครือข่ายในอำเภอขุขันธ์ในการจัดงานครั้งนี้ ทุกท่านคงทราบดีว่าจุดแข็งของสังคมไทย จุดแข็งของสังคมอีสานใต้ จุดแข็งแห่งความกตัญญูกตเวที พี่น้องได้แสดง
เริ่มเลยครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับถือว่าเป็นการเปิดงานรำลึกพระยาไกรภักดี
ประกอบพิธีทำบุญใหญ่ เพื่อบูชาคุณบรรพบุรุษ ด้วยกระยาหารแด่คุณตา